แล้วก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อย ใจดีเนาะเอฟ
ขอบคุณทางเอื้อยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ป้าแป้งซื้อ
ซีใจดีเฮา ก็สำหรับน้อง พรพี่น้องเอ้ย ลุงหนวดจะขึ้นไปมื้อนี้ลุงหนวดก็มีข่าวดี เนาะพี่น้อง ได้เวลาเวลาอยู่เด้อผมทางนี้ก็ได้
สบายด
โดยว้าวตัวเมียหนวดแต่งตัวงามแท้มื้อนี้พี่น้อง
ี ลงไปทำบุญ
อืม
เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาเนาะก็สิสิได้ซื้อของ ซื้อของลงไปทำบุญลงไปอันนั้นเอาบุญเอากุศลนำกันเด้อเอื้อย
โดยโดยเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแรงนี่ก็ให้ต้นเนาะ
อืม แล้วก็ขอบคุญขอบคุณทั้งเอื้อย ใจดีเนาะเอฟซีใจดีเฮา
ขอบคุณทางเอื้อยหลายๆเด้อที่ฝากเงินมาให้ป้าแป้งซื้อของลงใส่บาตรหยาดน้ำก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งมื้อนี้ก็วันศีลวันพระก็ขอให้เอื้อยมีแต่ความสุขกายสบายใจเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนา ให้ครอบครัวเรือนชานก็ขอให้มีแต่ความสุขความสบายเด้อสาธุ
สาธุสาธุนำเอื้อยเนาะ ลุงหนวดก็ขอบคุณขอบคุณ เนาะ เออแล้วก็ได้หลายอย่างเด้เนาะ
หลายๆอย่างนี่
อืม ไป
มีหมากไม้
อืม
มีน้ำ มีขนมข้าวต้ม แล้วก็
อืม
อันนี้ก็เงินใส่
ใส่บาตร
โดยกะเบิดเลย
อืมแต่ที่จริงมันก็คำนั้นก็บ่พอดอกเนาะพี่น้องแต่ก็ ก็พอได้อย่างน้อยก็ยัง อ่าลุงหนวดก็บ่ได้ใช้ทุนหลายเนาะ
ปกติป้าแป้งก็เป็นคนมักเฮ็ดบุญทำทานอยู่แล้วเลยแบบได้ได้เงินมาเอื้อยเพิ่นส่งมานี่ก็อื้อดีใจเนาะแบบ
อืม อืม
<laughs> ตื้นตันแบบ
เออ
คือมีคนอยากเฮ็ดบุญหั้นนะอยากมีเฮ็ดบุญอยากสร้างบุญสร้างกุศลจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยแบบได้มาแล้วก็ซื้อเบิดเลยหมากไม้มา <laughs> ครบทุกอย่าง
อืม มันบ่พอก็พอดีกับลุงหนวดเอาตื้มให้เพิ่นอืม
เพราะว่ามันหยังมันก็แพงคุมื้อนี้แต่ว่าเราก็ได้ของครบแล้วก็
อืม
ดีใจ
อืม อ่าเตรียมเตรียมการจะออกไปเลยเนาะ
เตรียมแล้วนี่ออกไปแล้ว
อ่า
มีแต่แบบซี้แหล้วนี่
อืมไป อืมนอนบ่ต้องนำเพิ่นดอกเดี๋ยวเพิ่นตื่นนั่นน่ะ อืม
เด้อป้าลุงเอ้ยเอาบุญนำเอากุศลนำกันเด้อมื้อนี้วันศีลใหญ่วันศีล ดับวันห่อข้าวประดับดินเดือนเก้าดับ ของประเพณีของลาวหรือว่าของไทยหรือว่าของหลายๆต่างประเทศเพิ่นเนาะที่ได้เฮ็ดได้หยังก็เฮ็ดถึงพ่อแม่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะแล้วก็ ไปทำบุญทำกุศลกันมื้อนี้มื้อ งามยามดีมื้อวันศีลใหญ่ ปกติป้าแป้งก็ลง
เก้าหรือเก้าดับบ่นี่
เก้าดับ
มื้อนี้เดือนสิบเด้เนาะ
มื้อเดือนสิบ
อืมบัดรอบต่อไปมันเดือนสิบเพ็งบัดนี้
เดือนสิบเพ็งแล้วก็เดือนสิบห่อ
สิบเพ็งห่อห่อข้าวหยัง
เดือนสิบต่อไปนี่ก็ขอห่อข้าวสากบัดนี้
ห่อข้าวสากเนาะ
อันนี้ห่อข้าวประดับดินอันนี้
เอ่อ
แต่ว่าป้าแป้งบ่ได้ลงตอนกลางคืนตอนดึกเพราะว่า เมื่อเอาของมาให้แม่ใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นลงห่อเพิ่นลงพังมุกพังห่ออยู่บ้านนะเพิ่นเฮ็ดแล้ว ป้าแป้งอยู่พี่บ่เคยเฮ็ดเคยแต่ใส่บาตรแบบนี้หรือว่า ไปทำบุญแถววัดแถวหยังกับลุงหนวดจังซี่ก็เลย บ่ได้ลงไปตอนดึกเนาะเพิ่นเนาะ
ลงก็บ่ได้ดอก ตัวแสบ
ลงบ่ได้ดอกยากอาตี้
<laughs>
แล้วก็เอื้อแป้งว่าสิมามื้อนี้ก็ขึ้นรถแล้วขึ้นรถว่าฮอดตอนแลง
อืม
หรือว่าพ่อเพิ่นสิไปรับทันบ่ตอนแลงหรือว่าใดๆก็เบิ่งกันก่อน
อ๋อเอ้าวันนี้
เพิ่นขึ้นรถเพิ่นขึ้นรถแล้ว
ลูกสาว เอ้าพี่น้องลุงหนวดบ่ได้ฮู้ว่าลูกสาวสิมาเด้นี่
เพิ่นยัง
อืม
โทรมาบอกมื้อเช้านี่ว่าอ้าวเฮาขึ้นรถแล้วเด้อก็สิฮอดก็ตอนประมาณแลงๆว่ะหรือว่าสิให้พ่อเพิ่นท่าไปเอาบ่หรือว่าสิใดๆก็เบิ่งกันก่อนป้าแป้งขึ้นมาแต่วัดก่อนเนาะ
อืม เอ่อเอาพี่น้อง
สิมาแต่เมื่อวานนี้ผัดเฒ่าแก่ผัดหยุดให้มื้อนี้เมื่อวานเพิ่นยังเฮ็ดเวียกอยู่ก็เลยบ่ได้ทันได้ใส่บาตรนำแม่ ก็อย่าดอก
อืม
เพิ่นเฒ่าแก่เพิ่นพักให้ สี่มื้อ แล้วบอกว่าคิดฮอดแม่อยากมาที่จริงเพิ่นคิดฮอดพ่อเพิ่นนั่นแหละพ่อเพิ่นหัก มื้อนั้นก็จ่มอยู่ว่าโทรหาพ่อแหละ พ่อบ่รับ ถามแม่ว่า
อืม
แม่แม่ว่าจักว่าอีพ่อมีเมียน้อยว่าซั่น
อืม มันสาเหตุที่บ่รับโทรศัพท์นั่น คือโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้องเนาะระหว่างเรา ตอนที่ว่าลุงหนวดอัปอัปโหลดงานน่ะที่มีสายเข้าลุงหนวดก็ เข้ารับบ่ได้เนาะบางเทื่อก็ เอ่อบางเทื่อถ่ายงานที่ลุงหนวดก็มีกำลังสิถ่ายมีสายเข้าลุงหนวดก็รับบ่ได้จังซี้เนาะพี่น้องมันก็ ยากแหน่เนาะ มันบ่คือ
เนี่ย
ทางทีมงานเพิ่นน่ะมีบางคนก็เพิ่นก็มีสามเครื่องสี่เครื่องเนาะเพิ่นก็ผลัดกันถ่ายเอาหน่วยนี้หน่วยนั้นถ่ายหน่วยนี้รับเนาะ
ลุงหนวดนั่น
แต่ลุงหนวดมันหน่วยเดียวมันก็เลย
เพิ่น
ยากไปแหน่หน่อยหนึ่ง
มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ตั้งแต่แรกพู้นแหละซื้อให้ก็ตั้งแต่ขายงัว
คุณภาพก็บ่ค่อยดีดอก
แบบโทรศัพท์ก็
ซื้อราคาสองล้านกีบพี่น้อง
ก็ทนไปเนาะทนถ่ายทนหยังไปเผื่อแบบ
เออ สภาพก็คือเห็นนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ภาพก็บ่จบบ่งามคือเห็นแหละ ถ่ายลงไปก็แดงอื้อคืออยู่
<laughs>
<laughs> เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าให้ลุงหนวดปรับลุงหนวดก็บ่รู้สิปรับจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออก็
มื้อนี้บ่ได้ถือขันมื้อนี้เพราะว่าของมันหลาย ปกติสิถือขัน
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ก็ของหลายก็เลยใส่กระตาเอาแล้วก็
อือๆๆ
อันนี้ก็ คนอื่นเพิ่นสิอาจสิเป็นต้นเนาะเป็นต้นเป็นต้นใบโพธิ์ใบไฮแต่ว่าป้าแป้งนั่น
อืม
บ่ได้ซื้อต้นบ่ได้ซื้อต้นแขวนก็เลยเอาเป็นขวดน้ำ เฮ็ดต้นแล้วก็เอาเงินใส่
อืม เอาไปเบิ่งออกไปออกข้างนอกไป
ไป
มาเตรียมการที่ลงเลยพี่น้องเลย
ลงแล้วหาคนน้อย
อ้าวมึงหนวดก็เอาเมียบ่แม่นเอาเมียด้วยเอาลูก เอาลูก สาเมียบาดนี้พี่น้องเอ้ยหนวดก็ถือว่าครั้งแรก ที่ลุงหนวดเอาลูกดนเด้อบาดนี้
เอาลูกโดนเบิ่งลูกแล้ว
จะกินไปรอดอยู่บ่
เด้อป้าลุงเลย
อืม
ทำบุญทำกุศลนำกันทำบุญทำทาน
บรรยากาศยามช่วงเช้าๆเนาะ เออ
เด้อ
ไปเด้อพี่น้องเอ้อผู้ อันเนาะมาเอาบุญเอาบุญเอาบุญเอาศีลกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะมื้อนี้ โอ้ ไปแล้วบำๆไปแล้ว อือ
เดียว
อาเนาะ
เดี๋ยวเด้อคันตื่นแล้วก็เอานมให้อาบน้ำอาบน้ำชุดข่อยเตรียมไว้แล้วก็ว่าเอาได้ข่อยเว้าเด้อ
อ่าโอเคโอเคอ่ะลุงหนวดอยู่เอาลูกกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยว อ่ะถ้า อีกแป๊บหนึ่งเนาะ เบิ่งบรรยากาศช่วงเช้าเนาะลุงหนวดก็บ่มีโอกาสที่ลงไปถ่ายอยู่วัดพี่น้องเพราะว่า ลงไปก็ บ่ได้ถ่ายคือเก่าเนาะเพราะว่าลูกลุงหนวด บ่มีคนเอาลูกพี่น้องเมียก็ คือเห็นแหละเนาะเพิ่นก็ท่าอยู่ระหว่างรอใส่บาตรพี่น้องก็ อ่าโอกาสก็ยากแหน่ขอโทษขออภัยเนาะ อ่า ก็ลุงหนวดก็ดีมุกดีใจเนาะพี่น้องที่ทาง เอฟ ซี ใจดีเพิ่นก็ได้ ส่งเงินมาให้ลุงหนวด เป็น สะพานบุญซื้อของ อ่าใส่บาตรตักน้ำเนาะพี่น้องตักน้ำ หยาดน้ำพี่น้อง <laughs> ขออภัย <coughs> เนาะมาเด้อพี่น้องเนาะตัดภาพมาอีกทีก็ ใส่เสื้อผ้าเลยพี่น้องกัน เดินทาง ไปหาน้อง พรน้องพันธุ์เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหาก่อนอื่นก็ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจีเบิร์ดจุกูทุกคน สิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศทางหน่วยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องจีเบิร์ดจุกูทุกคน ที่เข้ามาติดตามนะครับชมให้กำลังใจทางหน่วยมาโลตลอดเนาะโดยบ่ข้ามโฆษณาสิ่งที่ขาดบ่ได้เลยคือก็ รวมถึงผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะที่ไว้วางใจ ให้กับทางหน่วยเป็นสะพานบุญโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณเด้อเนาะขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแล้วร่ำรวยเด้อผู้ใหญ่ใจดี บ่ทุกผู้ทุกคนเนาะที่ไว้วางใจหน่วย ฮะบัดนี้กะ สิขึ้นแล้วพี่น้องเมียกำลังสิ อ่าพับเสื้อผ้า โอ้พี่น้อง พับเสื้อผ้าผัวแล้วคือเก่าพี่น้องไป
สวัสดี
โดยอ่า วานนี้เราซักวานนี้
ขึ้นมาแต่วัดแต่ว่า บ่อันนี้เสื้อผ้าอัน
อืม
ลอยไปยังแล้วเนาะ
ฝนหาสิเศร้า เมื่อกี้นี่ฝนตกเลยพี่น้องเมื่อกี้นี่ อืม
ตกอยู่ห่างฮ้อนแท้สิตกแห้งอีกก็บ่จักแล
อืม ได้มีอย่างแน่ไปฝากน้องพันนี่น้องพรนี่
มีหอย
มีหอย
หอยเชอรี่
อ่า อ๋อ
อันสิเอามา มาเขียบก็บ่เอาดอกมันบ่งาม
มันมันยังหมักน้อยหมักขี้ได้นะก็ร้อนคนแก่นพี่น้อง
มันมันเป็นหมาก หมากตะปุดตะปีมันบ่งาม
เออ เพราะว่ายาม ช่วงที่มัน หมากที่มันแก่ช่วงที่มันอ่ามันมันสุกมันใกล้สิสุกบัดลุงแบบบ่ได้อยู่เนาะเพิ่นก็
ปิดลงมา
เรื่องมา กินเบิดแหละหรือว่า
แจกพวกแน่
ก็ให้ทั้ง พี่น้องเนี่ยนะเพื่อนใกล้เพื่อนเคียงเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้พอลุงหนวดกลับมา มันบ่มีบาดนี่มีกับหมากมันน้อยๆขี้ได้พี่น้องมันก็พอดีกระเทิน เสียไปให้น้องเพิ่น กะสำหรับน้อง พรพี่น้องเอ้ย ลุงหนวดจะขึ้นไปมื้อนี้ลุงหนวดก็มีข่าวดี
ข่าวดีกับบ่
ข่าวดีนะอ่า
โชคดีแท้น้องพร
ข่าวดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสำหรับน้องพรเนาะ
แล้ว
ว่าจะเป็นข่าวดีเนาะส่วนใดเนาะ ถ้าดุนถ้าเบิ่งถ้าชมกันเด้อพี่น้องเนาะว่า ลุงหนวดสิแจ้งข่าวดีหยังน้องเพิ่นพี่น้องให้พี่น้องให้พี่น้อง เอฟ ซี รุ่นเบิ่งชมนำกัน เนาะตอนนี้อุบไปก่อนพี่น้องมีแต่แจ้งมาว่ามีข่าวดี <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปแล้ว แจ้งข่าวดีกับน้องเพิ่นถารุ่นเบิ่งพี่น้องเลย ว่าจะเป็น งบที่ลุงหนวดสิไปแจ้งนี่ว่าจะเป็น เฮ็ดหยังเนาะให้น้องเพิ่นพี่น้องเลย หรือว่าจะชื่อหยังว่าซั่นจ้ะ ก็มีแนวอีดอกเนาะ เพราะว่า หรือว่าจะเป็นท่านโคกท่านค่าบ่พี่น้องเนาะงบท่านค่าบ่หรือว่าจังใดหาขารุ่นกันพี่น้องเอ้ย มีแต่รุ่นถ้าติดตามก่อนเนาะอืม ถ้าเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเบิ่งถ้าชมกัน
ขึ้นไปงวดนี้บ่ได้บ่ได้ไปหลายมื้อเพราะปานใดดอกเพราะว่า ต้องลุงหนวดเพิ่นต้องลงมา อยู่นำลูกสาวเพิ่นจักมื้อหนึ่ง เพราะว่าลูกสาวเพิ่นคิดฮอดลาเวียกมาหาพ่อพ่อบ่อยู่
มาฮอดมื้อนี้เนาะ
ฮอดมื้อนี้แต่ว่า
อืม
กะ มานอนเรือนจัก สองคืนบ่หรือสองคืนสามคืนสองคืน เจ้าก็ ขึ้นไปพุ่นก็สองคืน แล้วก็ลงมาแล้วก็มาอยู่นำลูกคืนหนึ่งแล้วก็ไปส่งลูกแล้วก็จังขึ้นใหม่สินะ
อืมมา
คือคือแต่
มาฮอดไสแล้วตอนนี้
จักฮอดไสโทรไปก็บ่รับ
อืม
ตอนลูกโทรมาข้อยก็อยู่วัดพู้น
อืม ลูกสาวลุงหนวดพี่น้องเพิ่นมา แต่เวียง เพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่เวียงเพิ่นเฮ็ดเวียกกัน ห้านส้มตำบ่
แม่น
ห้านส้มตำพี่น้องก็จะแต่ว่าเฒ่าแก่ก็เพิ่นก็เป็นคนไทยเนาะ เพิ่นมาลงทุนอยู่
ไทยเพิ่นมาลงทุนเพิ่นมาเปิดร้านอยู่เมืองลาว
แม่นเพิ่นมาลงทุนเปิดห้านส้มตำอยู่เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเนาะแต่ว่าลุงหลวงลุงหนวดกับเฮ็ดอยู่อันกับเพิ่น ก็ เป็นปีได้บ่
ที่น้องแป้งไปอยู่นะ
เนาะ เลย
ปีปลายแล้ว
ปีปลายได้บ่
รวมคันรวมตั้งแต่อยู่เมืองไทยก็หอยสองปีสองปีปลายพู้นแหล้ว
โอ้คือเป็นเฒ่าแก่เก่า
แม่นเฒ่าแก่คนเก่าอยู่เมืองไทยเลยแล้วมาเปิดห้างอยู่พี่
อ๋อเพราะว่าตอนนั้น ลูกลุงหนวดเคยเฮ็ดงานอยู่กับเพิ่นอยู่อยู่ฝั่งไทยเนาะ พี่น้องเอ้ย แต่ที่นี่ลุงหนวดนั้นอายุบ่ถึง
ตำรวจจับ
<laughs> อายุบ่ถึงสิบแปดปีเฮ็ดบัตรบ่ได้ตำรวจจับพี่น้อง และที่นี่เพิ่นย้านอ่าเพิ่นก็เลย
ออกมา
เพิ่นก็เลยปบมามาอันเฮ็ด
แต่เฒ่าแก่ก็เลยมาอยู่
มาที่นี่ พอมาบ้านบ่ได้เฮิงปานใดก็เฒ่าแก่เก่าที่เพิ่นเคยเฮ็ดเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน่ะเพิ่นมาลงทุนเปิดร้านอาหารสมร้านอาหารเนาะหรือว่าร้านส้มตำเนี่ยอยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่ อย่างนะเพิ่นเอิ้นน่ะ
ไอเต็ก
ไอเต็กบ่อ่าแล้วก็เลย
ไอเต็ก ซี
โทรมาหาลูกลุงหนวดอีกเพื่อให้ไปเฮ็ดงานนำเพิ่นหม้องเก่าแหละพี่น้องเนาะก็ เกือบว่าเป็นปีคือว่าเนี่ยเนาะโดนเติบเลยแหละพี่น้องเอ้ย
บัดนี้แหละคันว่าเพิ่นว่า ขึ้นมาขึ้นมาบัดนี้แหละคันอายุฮอดสิบแปดพอดีวันเกิดเพิ่นเด้
อืม
เพิ่นก็สิอยู่ อยู่จักเถิงจักบ่เหิงแล้วเบิ่งก่อน แล้วสิลงไปกรุงเทพบัดนี้ลงไปไทยบัด
เฮ็ดบัตรได้ติ
เฮ็ดบัตรเฮ็ดบัตรแรงงานได้แล้วสิลงไปไทยอายุฮอดสิบแปดยังขาดอีกเลยนะ
เออ อืม ขายเลย
โอ้ยลุงหนวดใส่ส่งยังอันนี้ฮะก็ซื้อขาดอีกเลย
อืม
ตายตายตาย พอยังเพิ่นอยากไปย้อนยังเพิ่นอยากได้รถ อยากได้รถจักรทางบ่ได้จักเทื่อ
อืม
บัดลงไปแต่เก่าแต่กี้กะตั้งแต่พอไปส่งตั้งแต่กับบ่บุญบ้านป่าไปส่งพุ ก็บ่ได้รถย้อนหยังย้อนว่าพอบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วก็
อืมเหมือนตำรวจจับเพิ่นนะ ตอนนั้นตำรวจจับเพิ่นนะเออ
ซื้อนม หาเงินซื้อนมให้น้อง
เออ
แล้วก็บ่ได้รถบ่ได้หยังเลยพอได้ส่งแต่นมให้น้องกับครอบครัวพ่อแม่ แต่อีต้นลูกอยู่ได้ปะลุงเอ้ย แล้วก็บ่ได้หยังแล้วก็ บัดนี้ก็คันพอหาแล้วก็ลูกก็ลงไปหาเติมกันแล้วก็พอได้ซื้อรถให้ลูกว่ะ คันสิได้มันจะบ่ได้คือเก่าอีกสิล่ะ
ได้บ่ได้ก็ให้เพิ่นกุ้มเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่า
แต่เพิ่นก็ยังดีได้เพิ่นยังมีเงินให้แม่อยู่ได้แต่ละเดือนก็
เพราะว่าเพิ่น อยู่ตอนอยู่กรุงเทพเพิ่นเฮ็ดบัตรบ่ได้เลยมัน ตำรวจจับเราก็เลยย้านตำรวจก็เลยบ่อยากให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเป็นลูกผู้หญิงแน่เนาะ
บัดนี้จะว่าสิให้ลงไปไทยอีกรอบนี้จักพอสิให้ลงบ่ดอกแม่เว้าไปก่อนสิซื้อดอกพอบ่เห็นเหอเห็นอื้อพี่ซัง
เฮ็ดให้เฮ็ดหม้องเก่าแหล้วบ่ได้ลงกะ เฮ็ดอยู่นำเพิ่น
จักหม่องเก่าจักหม่องใหม่แล้วจักจะได้แล้ว
อืม
บ่เอาดอกบ่มาฮอด ลาเอ้ยลาเอ้ย
ใช้ใช้ของที่เตรียมมันน่ะ
กูแล้วอยู่ตู้เย็นผูกไปเรื่องอันนั้นก่อน
อืม
เสือตัวนี้ไว้ก่อน
เตรียมแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่ถ้า ที่เตรียมของ เตรียมหอยแล้วบ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเนาะก็ <laughs> วิแบ่งปันกันเนาะ
มีแบ่งไปกินบ่หลวงบ่หลายกะ
หลายทั้งทั้งนี้ก็หลายคนคือกันพี่น้องเนาะ
กินนำกัน
ให้
อุ้ย
พี่น้องนำ หมู่คู่และ หลายบ้าน
เออมันก็สิฮ้อนแล้ว
เออ
นี่
มะเข่ง แล้วมาหอย
เข่งเข่งไว้
เออ
อันนี้ก็เอาไว้ให้ป้องแป้งไว้ท้องแล้วก็ให้ชาวต้านี่
อืม
เบิ่งเถียว
ให้อันนี้ให้ไว้ให้ลูกสาว
แม่น
ให้ลูกสาวสองสองถุง
สาวสอง
อันนี้
ชาวต้าแน่
เอ่อ
แม่
แม่แม่แม่สองถุง อืม
เบิดเลยหอย
เอ่อ แล้วไว้ลูกสาวสองถุง <laughs> อืม
เอาบ่บักนาว
หาบักนาวก็เอาแล้วว่าก็มี มีบ่ล่ะ
นี่แล้วบักนาว
อืม
มันไปใส่ก้อย
อ่าเพื่อเพื่อได้ก้อย ก็มีแต่ก้อยแหละหอยเนาะ
อืม
เสียบกับผมมักเลยก่อนน่ะ เป็นยังน่ะ
มาหุงคอยว่าสิตำนี่แหละ
อืม ตำตำใส่กระปุ่นบ่
แม่น มันต้องยำใหม่เนาะ
อืม
อืมยำใหม่
อืม
ยำใหม่ยำใหม่
หมูนาวนี่สอง
บักนาวเด้อเอาให้ไป มันเหลืองแหละเก็บไปกิน กัน
เพลงให้คู่กันเด้อผู้ส่งนะ
สองสี่หก
ผู้ อืมผู้ละหน่วยสองหน่วยก็ว่าไป
สองสี่หก
อืม
หก
อืม ผักหอมหาเอาหนาเนาะบ่มีเพื่อนเพื่อนหนวดก็บ่มี
ยังบ่ได้หว่านบ่ได้ปลูกฝนตก
ฝนตกมันปลูกยากพี่น้องเว้ย
ตกหว่านบ่ได้
มันบวม ทานาแรงนี่ครับพอได้ แก้ไขอยู่
อันนี้ไว้ใช่
มันพื้นที่บ่หลายพี่น้องเว้ย อืม อืม
เบิดแต่สำนี้ น้องพรลาพรคำลาพร น้องพัน
อืม
กินบหลายกินน้ำกัน ใส่อะไรก็ได้แล้วว่า
นะใส่ถุงใหญ่ร่วมกันก่อน
เอาพี่พี่ของเจ้าพี่ลูกของเจ้าพี่
เอาเอา เอาสบายดีด้วยหาสบายป้าลุงด้วยหาตู้
สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อน
ไปสวัสดีครับด้วยค่ะ ไปบรย ว่าแต่สวัสดีครับแบบพี่น้องเอ้ยแค่ขนาดลุงหนวดว่าดำยังโมโหเรื่องอยู่
สวัสดีครับเจ้า
เออตีตีกับบริตีน้ำลุงหนวดพี่น้องเลย
No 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 no. You know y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 ou know.
อืมอืม
เออ ไปไปหอดพุ่นก็พอดีแหละมัน มันละลายมันน้ำแข็งละลาย
ฮะ
ป้าเผื่อไปหอดบ้านก็พอดีแหละน้ำแข็งมันละลาย
โอ้
กินได้เลยต้องคาบแรง
อืม
ก้อยออมใช่
คือหอยเนี่ยมันมันนี่แหละพี่น้องหอยลวกซุกมาเป็นนาทีเรียบร้อย
เพิ่นเอาออกเลยเด้อปลาลุงเลยเพิ่นเฮ็ดขายนั่น ตามันอิหยังหนวดอิหยัง เพิ่นเอาออกเบิดเลยแหละ
เหลือแต่หัว
เหลือแต่หัวมัน
อ่าเหลือแต่หัวเขาล่นแบบเพิ่น
แบบกินได้เลยนะ
อ่าขายทั่วไปพี่น้องเลย
แล้วบัดนี้มาปะแป้งก็ล่างอีกล่างน้ำเกลือสามน้ำ แล้วก็จึงเอาเข้าช่องฟิตไว้ กินได้เลย
ทุกคนกินเมื่อกี้พี่น้องเลย
ก้อยออม แกงได้เบิด
อืม เตรียมการจะออกแล้วพี่น้องเลย
ไปอีกแล้ว สองสามมือก็ลงมาใหม่หาลูกสาว
น่าอาติ
ตกได้ลูกตกได้ ตกได้เบบี้
อืม น่า
ได้แต่ป้าป้า
เออ
ป้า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 มามา
ตี ตีตีเฮีย อืม
ให้พ่อก็บ่พ่อได้ป้าลุงเอ้ยให้แม่ก็บ่แม่ ป้าป้ามามา
อืมเดี๋ยวเอ้ยมาวันนี้ไปไปหาเอ้ยวันนี้ หือ
ยังบ่ฮู้เบิ่งก่อนว่า
ไปบาเลสเด้อไปหาเด้อ
บ่เด็ดบ่คำบ่คำก็จะให้เพิ่นไป
อืม
จังว่า มือเมื่อในมือส่งเจ้าลงมา
อืม
ไปส่งลูก โอ้โหฮัลโหลฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล everyone
อ่า
มามาแม่แพงแม่แพงลูกหล่ามา มาแม่แพงมา
อืมเอาจะเอาล่ะ
ไม่ love ไม่ love ไม่ love
เอ้ย
love love
เออ
love love ไม่
อืม
love ไม่ love มามามา
อืม เอา
มามา love you มามา
เดี๋ยวพ่อไปป้าไอ้บัดนี้ได้
มา love you พอไปป่าเลย
พ่อไปป้าได้
ไปป่าจุ๊บกันจุ๊บกัน
เอามา
จุ๊บกันจุ๊บพอกัน
อ่ะเออ
จุ๊บพอกันอื
อืม
ม
เอา
อืม
เอามาเข่ง
บักเก่ง จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บพอก่อน
อืม
บ๊ายบายกัน
อืม
จุ๊บก่อน มาแม่จุ๊บกัน
อ่ะน่ะน่ะเอาหนึ่งน้อง
จุ๊บ อ่ะจุ๊บกันจุ๊บกัน อาร์ตี้ของอาร์ตี้
อืม อืมอืมอ่ะอืม
มาจุ๊บกัน อ่า
อืม
เดินทางปลอดภัย อยู่ดีมีแฮง
ครับ น้องพี่น้องเดี๋ยวพบเจอกัน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
อยู่ทางบ้าน น้องพันน้องพรเนาะแต่ว่าขึ้นไปนี้ลุงหนวดกันมีข่าวดีสิไปแจ้งน้องพรเพิ่นคือ ตามที่ว่าไปเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นข่าวดีส่วนใดเนาะก็ถ้ารุ่นถ้าเบิ่งถ้าติดตามนำกันเด้อเนาะ
ยินดีนำเด้อน้องพร
อ่ามีให้รุ่นไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะกับ ว่าจะเป็นส่วนใดเนาะ หันคงหันขาก็ว่าไปนู่นนี่นั่น
บุญขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ไว้วางใจลุงหนวดก็ได้
<laughs> เนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน
อืม
หมื่นปีหมื่นหมื่นปีร่ำรวยเฮงเฮงปังปัง
อ่า อ่าเนาะ
ถึกลอตเตอรี่
อากะ เลยสำหรับคลิปนี้ ลุงหนวดก็จะขอลำลาเด้อพี่น้องเนาะกะขอจบคลิปปิดคลิปเพียงไว้เท่านี้นะพบเจอกันในคลิปหน้าครับให้ร่ำร่ำรวยเพียงปังเบิดสุขุสุคนเนาะอยู่ดีไม่แห้งสำหรับคลิปนี้ลุงหนวดและน้องกะตี้และเมียลุงหนวดเนาะลำลาเด้อสบายด
สบายดีี
บ๊ายบาย
อยู่ดีไม่แห้งวันพระใหญ่เด้อ
โดย